สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายน 2565 ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้จะมีทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับตอนนี้เลื่อนมาออกตี 4แล้วนะครับตี 4:05 น.แล้วนะ ครับประมาณนี้ทุกๆเช้าทุกๆเช้าเลยนะครับตอนเช้ามาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีนะครับมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะครับ นั่นก็คือเงินเงินเงินนะครับเครดิตฟูขึ้นเลยนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางครับจะมาวางเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนหรือทำอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ครับ ลืมเอาไมค์มาปักก็ยังได้ยินอยู่นะเนี่ย มาอยู่นี่นี่ <laughs> เสียงดังมากเลยนะเดี๋ยวจะลองดูดังไหมถ้าดังก็จะทำแบบนี้แหละ ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านลุ้นๆกันนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้นะครับเมื่อ วานนี้หลุดนะครับขออภัยด้วยนะหลุดเลยเมื่อวานนี้ ไม่ดีเลย เซ็งเบื่อท้อแท้ขาอ่อนเหงื่อตกเหงื่อแตกประมาณนี้ อาการของมันเนาะอาการของธรรมชาติ เมื่อผิดหวังนะ เมื่อผิดหวังก็แบบหนึ่งเมื่อสมหวังก็แบบหนึ่งนะ ผิดหวังนี่ จะสั่นนะ จากตัวเนื้อตัวสั่นแบบยังไงไม่รู้ สั่นแต่ไม่ใช่สั่นสู้นะ สั่นขยาด อะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะประมาณนี้นะครับอ้าวมีเลขอะไรบ้างก็มาชมกันเลยดาวโจนส์เช้านะครับ5 6 7นะ เน้นที่5กับ6นะครับ9559นะครับ0550 1551 2552 3553ครับประมาณนี้นะ เอา51 52ส่วน6นะครับ9669 0660 1661 2662 3663ครับประมาณนี้ ส่วนผู้เจาะวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดนะ ขอเลือกที่5กับ6นะครับ ส่วนใครชอบ7ก็พิจารณาดูนะครับ ชนชอบไปจัดนะดาวโจนส์เช้าตี 4ของทุกวันทุกวันนะครับประมาณนี้นี่นะครับ5กับ6นะ วิ่งรูดก็คือ5กับ6นะครับส่วน7เนี่ยใครชอบก็พิจารณาดูนะครับ ถ้ารูด2ตัวนะครับ รูด6กับ7หรือไม่งั้นก็5กับ7หรือไม่งั้นก็5กับ6นะครับประมาณนี้นะรูดเป็นคู่ๆนะครับอย่ารูดเดี่ยวนะเสี่ยงมันเสี่ยงมันเสียวนะครับ5นะครับฟันธงที่5นะอย่างเงี้ยใครชอบด้วยก็จัดไปใครไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับ แบบนี้ ฟันธงที่5แล้วกันนะนี่นะครับ5ครับ ชนชอบคอยจัดนะครับมาลุ้นกันตี 4:05 นนะครับของทุกๆเช้านะครับใครยังไม่ตื่นก็มาลุ้นสายๆก็ได้นะประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับดาวโจนส์เช้า ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็โชคดีครับสวัสดีครับ